โอเคครับทุกคนครับวันนี้มาอยู่กับผมนะทุกคน TaeZpace นั่นเอง และวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox map ที่ชื่อว่า Anime Ranger นั่นเองครับทุกคนก็ map นี้เป็น map คนไทยครับโอ้โหนานๆทีจะได้มาเล่น map คนไทยนั่นเองเราจะมาลองเล่นกันครับว่า map มันทำดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมอันนี้ผมไม่เคยลองเล่นนะไม่เคยไม่รู้เรื่องยังไม่ได้ไปดูอะไรนะโอเค ก็คลิปนี้ไม่มีฝันแล้วครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะแบบมาเล่นแบบสดๆให้ดูเลย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยไปล้างเกลือดีกว่าก่อนที่จะไปเริ่มเล่นแบบนี้ผมแค่ UI ก็รู้สึกว่าทำดีมากนะแล้วก็ map ก็ดีมากๆอันนี้ map คนไทยนะครับไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันทำโคตรดีถ้าวิ่งก็โอเคนะครับสง่างามเราไปลองสุ่มกัน นี่ ตอนนี้คือ เป็นเซเบอร์เข้าตู้นะครับ แล้วก็มีหนวดดำที่ดู <laughs> โรคจิตแล้วก็อันนี้ตัวอะไรไม่รู้เหมือนแบบ หมวกเขียวใครวะไม่เคยดู แล้วนี้เราไปดูครับมีกูรูลินเข้าตู้ คือตอนนี้ผมอยากได้เจ้าศึกกูรูลินนะคือผมเป็นคนที่แบบชอบตัวดราก้อนบอลมากเลยเว้ยแบบตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วคือตอนเอาง่ายคือกูต้องได้ตัวดราก้อนบอลอ่ะถ้าได้เซเบอร์ได้ก็ดีนะทุกคนไปเดี๋ยวลองไปสุ่มดีกว่าไปถึงอันนี้คืออะไร วันนี้ยังสุ่มไม่ได้ครับตอนนี้คือเราลอง noob เกินตอนนี้โอเคมาเดี๋ยวเราลองสุ่มมาเลยดีกว่า ปุ๊บนี่สุ่ม10 ครั้งเลยไม่ต้องล้างเกลือไม่ต้องล้างกง ได้เลยเนี่ย epic ยังดีนะครับ epic แล้ว3ตัวติดแล้วนะ4ตัวติดแล้วนะอุ้ยอุ้ยตัวดำ2ตัวติดแล้ว แบบ ว่าเกมมัน bug ป่ะวะมันชอบให้ตัวซ้ำเนี่ย หรือกูโชคดีไม่รู้นะไม่เป็นไรครับคนถือว่าเราได้ตัวในตู้มาแล้วเดี๋ยวมาลองใส่กัน เราก็จะ ไม่รู้นะมันทำอะไรได้บ้างdetail all คืออะไรดูดิเอาเป็นการดูรายละเอียดเฉยๆครับใส่ฮะ สามารถใส่อาวุธใส่ของตกแต่งได้อุ้ยของโคตรดีอุ้ยแบบคุณภาพจัด เดี๋ยวลองอันนี้ครับเราจะเอาคาคารอตไปด้วยนะก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราห้ามพลาดคือจะเอาหนวดดำไปด้วยเอาเป็นตัว regen แล้วตัวนี้ไปด้วยนะครับสิ่งที่เราห้ามพลาดคือห้ามพลาดไอ้เจ้าสื่อกูลินกูเอาตัวไหนไปดีวะเหมือนกูลินไปดีกว่ากูลินแม่งเท่กว่า นี่ มิงเดี๋ยวลองไปเล่นนะครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาโอเคแล้วก่อนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้ผมนะครับทุกคนแล้วเราไปเริ่มดูเลยดีกว่า อันนี้มาอยู่ในหน้าแบบไอ้ Play Story นะครับอย่างก่อนอื่นแล้วแบบต้องเลือกระดับแบบโหคิดว่าช่องเราจะเล่นระดับอะไรครับรออะไรอะ nightmare ไปเลยไหนอู้ยทำอย่างดีโหภาพสวยมากครับทุกคนมีเขาเรียกอะไรนะ <laughs> มันคืออะไรวะ ไอ้กังหันลมนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้ใช่ใช่ใช่เราจะกดสตาร์ทนะครับเลยเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามอนมันจะเดินยังไงมันเป็นแปลกๆอ๋อทางใหญ่ๆอย่างนี้เหรอโอ้โหบึ้มเบิ่มโอเค ลองนะครับกดโหวต เสียงสตาร์ทเกม โอ้โหทางยังใหญ่อย่างนี้ยังไงครับยังไง มีตังค์เท่าไหร่ดูยังไงเนี่ยอ๋อตอนนี้ you have มี500นะครับเรามีเงินอยู่อ๋อกูทำอะไรวางอะไรไปฮะ อ๋อมันไม่ได้เป็นการวางเป็นการแบบทำอย่างนี้ครับเราเสกแม่งรัวๆเลย รออะไรโอ้เป็นการแบบวางสู้อุ้ยมันอย่างนี้แบบคุณภาพนะทุกคนขออนุญาตลดเสียงเกมนึงไม่ดังเกินไป นี่ ต่อยกูต่อยอันเนี้ยหนวดดำดูดมันโอ้โหยังไม่ทันได้ต่อยครับเจอหัวเกรียนแบบทรงฐานแบบหัวเขียวไปก่อนหมวกเขียว หนวดดำโอ้โหกูต้องใช้ผลปีศาจมึงเอามาต่อย ดีจริงเกมด้วยอุ้ยแบบคุณภาพจัดเสกคาคารอสมาคารอสมาคารอสต้องมาละ อัปเกรดได้ไหมครับทุกคนอัปเกรดได้ไหม อัปเกรดไม่ได้นะครับหรือกูอัพไม่เป็นวะ ultimate คือทีมไม่สามารถอุ้ยอ๋ออัพได้ โอ้โหกูมึนไปตั้งนานไปอัพกันดีกว่านี่ครับ เอาไปให้หมดครับอันนี้ max กันนะ max กันนะอันนี้ นี่ max อันนี้ก็ max นะครับปู่ max นี่ต่อไปก็อันนี้ไม่รู้คือตัวอะไรไม่ได้ดู anime มากอันนี้หนวดดำพอรู้อยู่โอ้โห นับถ้าอัพไปเรื่อยจะกด skill ได้นะเดี๋ยวเราดูคาคารอสน่าจะมีแบบพลังขึ้นเต่านี่อะไรมันยืนนิ่งต่อยมันต่อยเฉยเหรออะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วว่ะพลัง ใช้พลังอุ้ยอุ้ยหนวดดำโอ้โหกูรู้ว่าพลังดาบมารโอ้โหจริงๆไม่ได้ใช้ดาบนะ วันนี้เราวางไม่หยุดเลยครับนี่แฟมไม่รัวๆอย่าไปสน นี่ อุ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ยผมว่าแบบนี้ทำออกมาดีนะออกมาดีมากๆเลยแต่ผมไม่รู้มีกี่ wave มีกี่ wave มันดูยังไงวะมีกี่ wave after 1มีกี่ wave เนี่ยกูจะรู้ได้ไงอ่ะนี่มี มันได้บอกจริงๆนะมีกี่ wave กูจะรู้ไหมเนี่ยกด auto play ได้นะแต่เราไม่ต้องกดครับอันนี้ nightmare โอ้โห nightmare มันชิวยังวะโอ้โหมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแบบช่องเราอะทำไมมันชิวขนาดนี้ มียากกว่านี้ก็อยากเจอว่ะโอ้โหนี่ map ใหม่เพิ่งเปิดมานะเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนี่เองเดี๋ยวดิอุ้ยโนดับโอ้โหเนี่ย skill ลักโอ้โหซี dark ดีนะไม่มีเอ็กแซชิซุยไปเราใช้คาคารอตไปจริงๆต้องเสกโนดำจริงๆต้องเสกตัวอะไรได้จะเอาไม่หมดเลยตอนนี้เพราะเงินมันขึ้นรัวๆเนาะแล้วจะได้กดสแปมได้เลยไม่ต้องสนใจ ไม่ไหวชิววะเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรยากเลยวะกูถามจริงตอนแรกแบบรู้ว่าจะวางตัวด้านข้างอะไรเงี้ยมันไม่เห็นแบบ เราสามารถลงไปเล่นเองได้ไหมแบบกูอยากเป็น player ลงไปเล่นเองอะมันเล่นยังไงวะ อ๋อมันต้องทำงี้เหรออ๋อเพิ่งรู้อ๋อมันต้องตีบ้านโอ้
ไอสัตว์พวกกูก็ตีกันตั้งนานนี่
มันไม่ได้ยากเนี่ยมันชิวจังวะ อ๋อเพิ่งรู้วิธีการชนะคือต้องตีบ้านหรือว่าจะมี wave ก็ชิวนั่นน่ะอุ้ยถ้าจะง่ายขนาดนี้ครับพี่มียากกว่านี้ไหมครับโอ้โหนี่ ไม่ใช่นะครับ nightmare นะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวลองไอ้นี่นะครับเปิดมาคือเราจะดองมันนะกูเล่นไปละมึงลองนะ ทีมมันวิ่งเร็วจังวะโอ้โหเอาหนวดดำไปก่อนแล้วกันนี่อัพจน max โอ้โหปู max ไปก่อนแล้วกันนี่อัพไม่ให้ max ไม่ผลตังครับไปหนวดดำกด2ชิบหายเงินไม่มีเอามาละ ดินี่อะไรอะไรทำอะไรกูไม่ได้หรอกนี่พลาดละกูแค่แบบเล่นสูตรเป็นมุกเฉยๆนี่ก็ต่อให้ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจอแน่ นี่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 สแปมเลยไม่ต้องสนใจแล้วนะยังไงก็ชนะครับชิวๆผมต้องสแปมนะมันจะชนะง่ายมากในเกมนะคือมันเล่นง่ายอ่ะเกมเล่นง่ายผมว่าคนดูน่าจะเล่นเป็นทุกคนนะมันชิวจริงนะเดี๋ยวรอนะครับไอเลือดนี้เท่าไหร่อ่ะ200อันนี้เท่าไหร่โหมอนมาเป็นชุดมอนจะน่าจะมาไม่หยุดนะครับจนกว่าเราจะไปตีบ้านโอ้ หรือว่าตีป้อม RV เดี๋ยวนี้มันสแปมได้ไหมเนี่ยโอ้โหตังค์ไม่พอแล้วชนะครับชิวละชนะละจริงๆน่าจะมีหนวดดำตัวเดียวก็น่าจะเป็นตัวแบกได้ครับโหมันชิวขนาดนี้ เอากูไม่ลงบอลสองตัวไม่ทันละเรียบร้อยแล้วจบบ้านเรียบร้อย victory ยังไม่จบ มอนมาละ เฮ้ยนี่ครับชนะอย่างชิวตอนนี้มี180เพชรแล้วนะคนเวลเราอยู่ที่เวล2นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองกลับไป summon นะครับไปดูก่อนว่าจะเกลือหรือจะของดีอันนี้เป็นดีโอนะครับน่าจะเป็น game pass ได้ตัวนะครับโอ้โหเดี๋ยวไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยตอนนี้ยังไม่ค่อยได้งบยังไม่มีไอ้นี่อะไรเนี่ยอ๋อไว้แลกได้เฮ้ยผมว่ามันน่าจะอัพได้นะเนี่ย unit index เอ้ยสามารถเคลมได้ครับบูได้มา250มีอะไรอีกไหมมีอะไรให้รับไหมกูขอหาของฟรีมันมีให้รับไหมวะ raid ไม่มีไหน ยังไปไม่ได้อีโวอีโวเนี่ย รอมานานละในช่วงที่แบบ ต้องมานั่งลุ้นอันนี้น่าจะแบบน่าจะใช้ได้แค่ตัว legend นะพวกตัว mythic ครับพวกใช้ได้แต่เราน่าใช้ไม่ได้ครับตอนนี้ อัพ goku ก่อนเลยครับฮะ เอาเป็นซูเปอร์ไซย่าได้หรออุ้ยจริงปะเนี่ยหา golden อะไรอะ golden cow มันหาจากไหนวะกูจะรู้ไหมเนี่ยไม่บอกด้วยคนนี้ก็เข้าไม่ได้อีโว ดูดิ อุ้ย นี่ยังไม่มีครับไว้ก่อนไว้ก่อนอ๋อนี่ คือเราต้องเล่นด่านอะไรมีโอ้โหทำยากเอาไว้ EP หน้านั้น EP อื่น EP อื่น EP นี้ไม่ทำไปสุ่มมันดีกว่า นี่ warp ไปเลยจึ๊บ ไม่ค่อยอยากจะสุ่มเลยตู้นี้กูเบื่อตู้นี้นะมันมีตู้อื่นให้กูสุ่มไหมเนี่ยโอ้จะ430มีอยู่450อ่ะถึง500ละไม่ต้องเนาะสุ่มเป็นทีเดียวไปเลย นี่ เราสื่อมา พอสองตัวติดกูพอละไปกลับไปเล่นต่อดีกว่าทุกคน ไหนดูดิไอ้ create room เมื่อกี้เราเล่นนี้ไปใช่ไหมโอ้จะถึงโอ้โหมันเยอะจังวะอันนี้เป็น Ranger Stage นะครับลองไปกดไหมผมว่าน่าจะไหวนะน่าจะไม่ยากอันนี้เป็นไอ้นี่ครับบอสไอ้ <laughs> บอส Smoker นะครับมันคือตัวอะไรวะ ผมลืมชื่อละมันคือ Smoke กันเนี่ยมันใช้ผลควันผมไม่รู้มันชื่ออะไรจำไม่ได้ ดูดิมันจะไหวปะเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงระดับ V Pace ผมรอดูนะเหี้ยเลือดเท่าไหร่เนี่ย ระดับกูเลือดอะไร28ชิบหายละไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงระดับ V Pace ผมรอดูนะอุ้ยดูว่าจะไม่ไหวได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเกือบไม่ไหวครับตกใจเมื่อกี้ดูว่าจะไม่ไหวโอ้โห ตกใจจริงนะเนี่ย เลือดนี่มันเท่าไหร่นะ700แต่ดีนะมันเดินช้าเป็นบอสครับนี่เป็นบอสอะไรเนี่ยอาคาอินุ
แล้วกูกลายเป็นอาคาอินุได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ซาโมกำลังวิ่งแข่งกันนะโอ้โหหรือว่ากระต่ายกระเต่าอันนี้น่าจะเต่ากระเต่านะครับ ตอนนี้คือไม่มีใครเอาตี้นี้ลงนะครับตี้นี้โคตรแบบโคตร god เดี๋ยวดินี่มูยังไม่ทันได้เดินมาโดนอะไรวะ skill C ผล dark ดูดไปก่อน อะไรเงี้ย มันชนะเนี่ยอันนี้แค่อันนี้เหมือนอันนี้เป็นแบบพวก stage แบบพวกไอ้โหมด stage นะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะดูแล้วพวก legend stage อะไรเงี้ย มันง่ายจังวะมันจะชิลขนาดนี้นะพี่โอ้ชิลจัดเลย อะไรเนี่ย จบเรียบร้อยจบแล้วชนะละไม่มีอะไรมากนะอุ้ยมันเกิดว่ะมันเกิด ดูตีบ้านนะครับเรียบร้อย เรียบร้อยอย่าเกิดมาดิ ถ้าไม่เอาบอสมาไม่ถูกนะเรียบร้อยครับทุกคนไม่มีอะไรหยุดซีเปได้เป็นไงไม่อยากกินพะโล้โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับทุกคนคลิปหน้าอยากให้ทำแบบอะไรหรือเล่นแบบอะไรเล่นเกมอะไรพิมพ์บอกมาได้นะครับทุกคนไปละแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไปละบุย